หลุมดำหนึ่งในปรากฏการณ์ที่ลึกลับ และน่ากลัวที่สุด ในจักรวาลแต่แท้จริงแล้ว มันคืออะไร และมีผลอย่างไรต่อการบิดเบือนของเวลาและอวกาศ มาค้นพบความจริงเบื้องหลังปรากฏการณ์นี้กัน หลุมดำเกิดจากการยุบตัวของดาวยักษ์ย้ายเมื่อสิ้นอายุขัยดาวเหล่านี้ เมื่อหมดเชื้อเพลิงจะระเบิด เป็นซูเปอร์โนวาจากนั้นแกนกลางที่เหลือจะยุบตัวลง เนื่องจากแรงโน้มถ่วงมหาศาลจนกลายเป็นหลุมดำที่มีความหนาแน่น และแรงโน้มถ่วงสูงมาก ขอบฟ้าเหตุการณ์คือขอบเขตที่กำหนดว่าถ้าสิ่งใดเข้าไปในนั้นแม้แต่แสงก็จะไม่สามารถหลบหนีออกมาได้ขอบฟ้าเหตุการณ์นี้เป็นจุดที่ไม่มีทางหวนกลับสสารและแสงที่เข้าไปจะถูกดูดเข้าไปในหลุมดำอย่างสมบูรณ์ ตามทฤษฎีสัมพัทธภาพของไอน์สไตน์แรงโน้มถ่วงมหาศาลของหลุมดำสามารถบิดเบือน ทั้งอวกาศและเวลาได้ใกล้ขอบฟ้าเหตุการณ์เวลาอาจชะลอตัวลงจนเกือบหยุดการบิดเบือนนี้หมายความว่า ถ้าเราสามารถอยู่ใกล้หลุมดำเราอาจมองเห็นอนาคต ขณะที่เวลาในส่วนอื่นของจักรวาลยังคงเดินหน้าต่อไป เมื่อสสารถูกดูดเข้าไปในหลุมดำมันจะเกิดการระเบิด และส่งผลให้เกิดรังสี X และรังสีแกมมาที่ทรงพลังนอกจากนี้หลุมดำยังมีบทบาทสำคัญในการศึกษาสสารมืด ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของจักรวาลที่ยังเป็นปริศนา ในปี สองพันสิบเก้า นักวิทยาศาสตร์ สามารถถ่ายภาพหลุมดำครั้งแรกได้ด้วยกล้องโทรทรรศน์ Event Horizon Telescope ภาพนี้แสดงให้เห็นขอบของหลุมดำ และเป็นหลักฐานที่สำคัญในการพิสูจน์ทฤษฎีสัมพัทธภาพของไอน์สไตน์ อนาคตของการศึกษาหลุมดำยังคงเปิดกว้าง ด้วยเทคโนโลยีที่ก้าวหน้าเราอาจค้นพบข้อมูลใหม่ๆ ที่จะเปลี่ยนแปลงความเข้าใจของเราต่อจักรวาลได้การสำรวจหลุมดำจะนำไปสู่การเปิดเผยความลับที่ซ่อนอยู่ในจักรวาล หลุมดำยังคงเป็นหนึ่งในปริศนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของจักรวาลความรู้ที่เราได้รับมาในปัจจุบัน เป็นเพียงจุดเริ่มต้นคุณคิดว่า เราจะสามารถไขความลับของหลุมดำและการบิดเบือนของเวลาได้ในอนาคตหรือไม่ และคุณพร้อมที่จะเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับจักรวาลที่ยังไม่เปิดเผยหรือเปล่า